อย่างผมไปรีวิวพวกรถบิ๊กไบค์อ่ะก็จะมีคอมเมนต์ที่แบบบอกว่าแบบมันแพงอย่างนั้นแพงอย่างนี้เนาะซึ่งผมก็เข้าใจนะเข้าใจอารมณ์ที่แบบว่ามันมันมันเกินกำลังเราผมก็เลยลองมาคิดเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ให้คนเขามีรายได้มากกว่าเดิมได้โดยใช้รถธรรมดาธรรมดานี่แหละนะครับไปทำยังไงให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมามากกว่าที่มันเป็นอยู่ของมันได้นะฮะผมก็เลยมีไอเดียคิดว่าถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเอารถนี่แหละรถแม่บ้านมือสองธรรมดานี่แหละเอามาใส่พ่วงข้างเอามาใส่หลังคาเอาลองไปขายสินค้าตามตลาดนัดหรือว่าตามหมู่บ้านเดี๋ยวจะเอาไปลองขายของลองทำมาหากินขายปลาส้มขายอาหารขายผลไม้นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามก็คือในเพจ Facebook นะครับ Jast Sreepomsa คลิปวิดีโอแต่งซ่อมรถท่องเที่ยวนะฮะคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูนี่เลยผมใส่หลังคาให้กับรถพ่วงข้างนะครับ ผมทำอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็วัสดุที่ใช้เนี่ยหมดไปเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะรถคันนี้ก็จะเป็นรถที่ผมเอามาต่อพ่วงข้างนะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ธรรมดานี่แหละเนาะรถ wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะฮะพอมาต่อพ่วงข้างเสร็จทีนี้ผมก็ใช้งานไปใช้งานมาก็รู้สึกว่า มันก็โอเคอยู่หรอกแต่ว่าทีนี้นะมันจะดีกว่านี้ถ้าเกิดเรามีหลังคาใช่ไหมที่จริงอ่ะผมเคยทำหลังคาใส่รถพ่วงข้างคันนี้อยู่ครั้งหนึ่งแล้วล่ะแต่ว่ามันเป็นหลังคาที่มันไม่สวยนะครับเป็นเอ่อแผ่นเรียบธรรมดาทีนี้มารอบนี้ผมก็เลยกะว่าจะทำให้มันสวยมากกว่าเดิมโดยให้มันมีมิติแล้วก็มีความสวยงามเผื่อในอนาคตได้เอารถคันนี้ไปขายสินค้าต่างๆนะฮะมันพวกขายขายของเล่อะเห็นไหมรถพุ่มพวงอะไรประมาณนี้นะฮะเผื่อว่าจะมีใครอยากจะทำบ้างนะฮะถ้าอยู่บ้านมีเครื่องมือก็โอเคลงมือทำได้แน่นอนนะครับไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะฮะ เรามาดูจากทางด้านหน้านะฮะเริ่มต้นเลยนะครับผมก็ได้ทำตัวหลังคาก่อนนะเริ่มแรกเนี่ยเราจะต้องทำหลังคาก่อนนะครับเริ่มแรกนะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูในชุดหลังคานะครับเพราะว่าสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือตัวโครงหลังคาก่อนนะฮะทีนี้สูตรในการทำหลังคาน่ะไม่ยากเพราะว่าผมใช้เนี่ยผมซื้อตัวแผ่นหลังคามาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นผ้าใบนะฮะผ้าใบหลังคาสีน้ำเงินนะครับแผ่นผ้าใบตัวนี้มีขนาดความกว้างอยู่ที่สองเมตรคูณสองเมตรนะครับ ทีนี้พอเรามีหลังคาผ้าใบแล้วใช่ไหมเราก็ต้องมาทำโครงนะครับตัวโครงเนี่ยผม คำนวณอย่างนี้นะคือผมจะวัดจากตรงนี้ก่อน ด้านข้างนะครับนี่จากตรงนี้ มาตรงนี้นะครับ วัดจากตรงนี้มาตรงนี้เพราะว่าเราจะใช้เสา เสาเป็นตัวค้ำยันนะครับนี่ ค้ำยันมันจะได้อยู่บริเวณตัวคานตรงนี้นะครับนี่คานซ้ายขวานะครับ จากเสาด้านหน้านะฮะมาเสาด้านหลังนะฮะผมวัดความกว้างได้อยู่เก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับส่วนในเรื่องของความกว้างนะฮะก็อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ทีนี้ที่ผมวัดให้ดูนะเพราะว่าผมจะใช้ตัวเนี่ยตัวคานตัวนี้นะครับให้มันรับกันระหว่างซ้ายกับขวาเราหาสมดุลของเขาให้ได้นะครับอย่างรถพ่วงข้างคันนี้โชคดีก็คือว่า ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับตรงบางโคลนตรงเนี้ยกับโครงที่อยู่ทางด้านนู้นน่ะมันเท่ากันนะครับก็เลยไม่มีปัญหาเนาะก็เลยเอาจุดนี้ได้นะฮะแต่ทีนี้พอมาดูที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเองเนี่ยตัวเสาที่อยู่ ริมสุดนะครับของตัวรถมันดันอยู่ข้างในนะฮะมันไม่ได้ตรงกันกับตัวโครงที่อยู่ด้านหน้านะฮะ แล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราจะเอาตัวเสาตัวนี้นะมาชิดกับตัวโครงตัวนี้ไม่ได้นะครับเหมือนด้านหลังเนาะเพราะว่ามันติดกับชุดแฮนด์ นี่เห็นไหม ถ้าเราเอามาไว้ตรงนี้มันจะติดกับแฮนด์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องขยับเสาออกมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ตรงกับทางด้านหลังเห็นไหม แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับฝั่งด้านนี้ผมจะต้องดัดตัวโครงเหล็กเห็นไหม ดัดให้มันขยับมาทางด้านหน้านะครับเพื่อให้มันรับกันกับตัวเสาที่อยู่ทางด้านฝั่งนี้ ทีนี้เราก็ได้ระยะเนาะจากข้างหลังมาข้างหน้าเนี่ยเก้าสิบเจ็ดเซนนะครับ ส่วนความกว้างนะครับความกว้างเนี่ยเรามีผ้าแล้วใช่ไหมไม่เกินสองเมตรแต่ว่ามันไม่ถึงสองเมตรอยู่แล้วเพราะว่าสองเมตรกว้างเกิน ผมก็เลยวัด จากจุดนี้นะครับมาจุดนี้ มันคือจุดกึ่งกลางเนาะก็คือมีระยะอยู่ที่ราวๆเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะฮะเพราะฉะนั้น หลังคาเนี่ยกว้างทั้งหมดก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็ความยาวเนี่ยผมก็บวกหน้าหลังเนี่ยออกมาข้างละสามสิบสองเซนติเมตรนะครับก็คือความยาวเนี่ยจะได้หนึ่งร้อยหกสิบเซนความกว้างก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ ซึ่งถ้าเรามองจากทางด้านหน้าเนี่ย มันก็จะบังแสงแดดให้กับได้ทั้งคนขับแล้วก็คนโดยสาร อ่าฮะนี่ทีนี้พอมาดูที่ตัวหลังคานะครับผมก็อยากให้มันมีมิติเป็นหลังคาแบบเขาเรียกอะไรหลังคารถสองแถวประมาณนี้นะฮะ ก็คือมันสามารถรีดน้ำออกมาได้แต่ว่าก็ไม่ได้แบบ แต่ว่าก็ไม่ใช่ทรงแบบเป็น อาคารหรือว่าเป็นเถียงนาอะไรแบบนั้น <laughs> ก็เลยมาลงเอยที่ ทรงนี้นะครับผมก็ตั้งเสาตรงกลางตรงนี้นะครับสูงขึ้นมาแปดเซนติเมตรนะครับแล้วก็ใช้เหล็กไอ้เนี่ย เหล็กแผ่นนะฮะโค้งไปด้านขวานะฮะแล้วก็โค้งไปด้านซ้ายแล้วก็เชื่อมติดเห็นไหม อ่าแล้วก็มีแผ่นตรงกลางนะครับหัวท้ายนะครับ นี่ก็ง่ายๆแบบนี้นะฮะที่เหลือก็เชื่อมเหล็กให้สวยงามตัวหลังคาเองก็จะเป็นหลังคาสี่เหลี่ยมนะฮะ แล้วก็เนื่องจากตัวผ้านะฮะมันสามารถยืดได้เล็กน้อยนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับถึงตัวโครงหลังคาเองเนี่ยมันจะโค้งนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรทีนี้ลงมาที่เสานะครับ เสาก็วางไปเลยนะครับจากที่เราวางแผนไว้นะครับทีนี้ก็พอทำเสาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาทำตัวยึดเนาะ ยึดสกรูนะครับเผื่อในกรณีอนาคตเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนแปลงดัดแปลงอะไรมันจะได้ง่ายผมจะไม่เชื่อมติดกับตัวโครงรถนะครับผมก็เลือกที่จะใช้สกรูเห็นไหม ยึดสกรูกับตัวโครงหลักหนึ่งจุดนะครับมาเสานี้นะฮะ นี่ แล้วก็มาเสาด้านหลังอีกหนึ่งจุดนะครับ แต่ว่าเสานี้ผมเพิ่มเป็นสองนะครับ เพิ่มเป็นสอง น็อตสองตัวนะครับเพราะว่า ผมต้องการให้มันแข็งแรงไงแต่ว่าเสาเนี้ยเราจะทำเหล็กมายึดนะครับมาทาบเนี่ยมันมันเกะกะใช่ไหมเกะกะทางขึ้นทางลงในตัวพ่วงนะครับก็เลยต้องจำเป็นต้องใส่สองตัวนะครับแต่ทีนี้จุดนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มนะครับเนี่ย เพิ่มทำให้โครงสร้างมันแข็งแรงโดยทำตัวพนักพิงตรงนี้นะครับพนักพิงหลังเนี่ยเห็นไหมพอผมใส่เหล็กตรงนี้เข้ามาสองอันเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นมากนะครับมันจะไม่โยกเยกเหมือนที่ผมทำแรกๆนะครับ ส่วนด้านหน้านะฮะด้านหน้าผมก็เพิ่มตัวโครงเหล็กตรงนี้ เข้ามานะครับ ทีแรกก็คิดอยู่ว่าจะเอาสูงเอาต่ำเอายังไงดีนะฮะสุดท้ายมาจบที่ประมาณนี้นะครับก็คืออยู่ราวๆระนาบเดียวกันกับตัวเบาะคนนั่ง แล้วก็ มีช่องว่างพอประมาณให้เราเอาของขึ้นลงหยิบจับง่ายนะครับแต่ก็ไม่ได้ง่ายเกินไปในกรณีที่ถ้าเกิดเรามีเด็กน้อยเนาะขึ้นมานั่งด้วยอย่างเงี้ยมันก็เป็นที่กั้นไว้นะครับนี่ก็จะประมาณนี้ทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะค่าใช้จ่ายเนี่ย ราวๆ สองพัน บาทนะครับไม่ใช่สิมันต้อง สองพันสี่ร้อย บาทเพราะว่าค่าผ้าน่ะสี่ร้อยเนาะ คือโครงเหล็กทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็ยังไม่รวมค่าช่างค่าอะไรนะครับ ก็ถามว่าแพงไหมมันก็แพงอยู่นะเพราะว่าทุกวันนี้เหล็กมันก็แพงนะฮะแล้วผมก็เลือกใช้เหล็กที่ ที่มันเหมาะสมนะฮะอย่างตัวโครงพวกเนี้ยผมก็ใช้เหล็กสี่หุนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้เหล็กใหญ่เนี่ยมันแข็งแรงก็จริงแต่ว่ามันจะดูไม่สวยงามมันจะดูเทอะทะเกินไปส่วนเสาเสาพวกเนี้ยผมก็เลือกใช้เหล็กหกหุนนะครับเพราะว่ามันจะได้มีความรู้สึกที่มันแข็งแรงมากขึ้นส่วนโครงพวกเนี้ยที่แรกผมว่าจะใช้หกหุนเหมือนกันเพราะว่าหกหุนมันแข็งแรงนะแต่พอเราเชื่อมเสร็จแล้วมันดูไม่สวยงามนะครับผมก็เลือกที่จะใช้เหล็กที่เล็กลงมาเป็นเหล็กสี่หุนนะฮะอย่างตัวพนักพิงเองเนี่ยมันเป็นสี่หุนแต่มันก็ไม่แข็งแรงใช่ไหมเราก็ต้องเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งให้เป็นสองตัวนะครับแล้วก็เพิ่มจุดยึดนะครับ อย่างตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะเจาะใส่สกรูอีกตัวหนึ่งนะครับจะได้ลดการโยกเยก โครงเคลงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากวิดีโอนี้เดี๋ยวผมก็จะ ยกหลังคาเนี่ยออกแล้วก็เชื่อมให้มันแน่นหนา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือตอนเนี้ยแค่เชื่อมแต้มเฉยๆนะครับเอารูปทรงเอาสิ่งที่เราคิดไว้นะออกมาในรูปแบบที่เราอยากจะเห็นซะก่อนนะฮะพอสิ่งที่เราจินตนาการไว้เนี่ยหรือว่าสิ่งที่เราคิดไว้เนี่ยมันไม่ได้สวยมันไม่ได้ดูดีอย่างที่เราตั้งใจไว้เนี่ยเราก็จะแก้ไขได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้คิดว่าโอเคละเดี๋ยวจะเชื่อมให้มันแข็งแรงขึ้นแล้วก็ทำสีนะครับแค่นี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับในเรื่องของการทำหลังคาใส่พ่วงข้างนะฮะ ก็เหตุผลหลักๆนะฮะที่ผมอยากจะทำพ่วงข้างคันนี้นะครับก็คือว่าผมอยากจะเป็น อีก อยากจะลองทำคลิปที่ว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการเพิ่มช่องทางในการทำมาหากินนะครับก็คือว่าช่องของผมเนี่ยปกติผมก็จะเป็นช่องเที่ยวใช่ไหมช่องซ่อมแล้วก็ช่องเกี่ยวกับงานรีวิวนะครับ คือเที่ยวเนี่ยเมื่อก่อนเที่ยวบ่อยแต่ว่าทุกวันเนี่ยไม่ค่อยได้ไปเที่ยวแล้วเพราะว่ามันมีภาระหน้าที่อะไรต่างๆที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะฮะส่วนในเรื่องของงานรีวิวเนี่ยก็ดีตรงที่ว่าเราให้ข้อมูลข่าวสารนะฮะเพื่อช่วยในการตัดสินใจนะครับแต่ทีนี้มันจะมีคอมเมนต์ประมาณว่าเงินจะกินข้าวก็ยังไม่มีจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อนะครับหรือว่า อย่างผมไปรีวิวพวกรถบิ๊กไบค์อ่ะก็จะมีคอมเมนต์ที่แบบบอกว่าแบบมันแพงอย่างนั้นแพงอย่างนี้เนาะซึ่งผมก็เข้าใจนะเข้าใจอารมณ์ที่แบบว่ามันมันมันเกินกำลังเราผมก็เลยลองมาคิดเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ให้คนเขามีรายได้มากกว่าเดิมได้โดยใช้รถธรรมดาธรรมดานี่แหละนะครับไปทำยังไงให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมามากกว่าที่มันเป็นอยู่ของมันได้นะฮะผมก็เลยมีไอเดียคิดว่าถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเอารถนี่แหละรถแม่บ้านมือสองธรรมดานี่แหละ เอามาใส่พ่วงข้างเอามาใส่หลังคาเอาลองไปขายสินค้าตามตลาดนัดหรือว่าตามหมู่บ้านหรือแม้แต่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันหรือเอาไปท่องเที่ยวผมคิดอยู่เหมือนกันนะจะเอาพ่วงข้างคันนี้ไปเที่ยวนะฮะอาจจะมีเพื่อนไปด้วยอีกสักคนสองคนนะครับไปแคมปิ้งกันอยู่ตามพื้นที่ธรรมชาติต่างๆนะฮะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายลองดูนะฮะแต่หลักๆก็คือเดี๋ยวจะเอาไปลองขายของลองทำมาหากินขายปลาส้มขายอาหารขายผลไม้นะครับผมคิดว่า รถเนี่ยรถมือสองหนึ่งคันราคา สองหมื่น เนี่ยมันจะสามารถเพิ่มรายได้ให้กับเราได้ช่องทางไหนบ้างนะฮะ พอเรามีกำลังที่มากพอเราก็ค่อยจะไปซื้อรถปิกอัพหรือว่าจะไปซื้อรถ มอเตอร์ไซค์มือสองหรืออะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมแต่ว่ามันต้องเริ่มต้นจากการที่เรามีรายได้ที่มันมากพอก่อนเนาะมันเหลือในระดับหนึ่งก่อนนะฮะก็เลยคิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับใครที่ชอบแนวทางนี้นะฮะก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยละกันนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนคิดว่าจะต้องมีการเพิ่มเติมจุดไหนนะฮะหรือว่าแนวคิดในการทำช่องยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะก็คลิปนี้ก็แค่นี้ละกันนะฮะในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงละกันสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ